และยกอีปีวิรพลก็อยู่คนดูแคลนมาต่างแดนโดดเดียวเตียวเซเพล วายป้อมรอกปอกคอแล้วล่อเหมือนพี่นวดยาวรีงามสง่า มองแล้วเป็นสะเด ชอบเที่ยวจีบไอ้โป้ตำโบเบคุยโจเบบิดเบือนเหมือนบาบอ จะว่าบาก็ไม่จ่ายมันคล้ายๆกับกาดุล นิสัยวุ่นสัปดนละคนฟอ ลักษณะท่าทางน่าจังมอซอแต่ใจคอไม่เคยรู้ว่าเราเป็นผู้สำคัญ เราเป็นใครไม่เคยแจ้งเหตุผลแต่เป็นคนคมในควักมีความรักขึ้นในฝัน เมื่อคืนนี้จังวิบัติอัศจรรย์กูนอนควันแปลกจิต เอ๊ะกิจแล้วพิสดาร ฟันเล่นเศร้าก้าวอารามสามสวัสดสมสังวัดมารวมรัก สมัครสมาน ฟันชื่นชมสมไม่ว่าได้แต่งงานกับตาว่านเพลินนภายอดดาราภาพยนตร์ <laughs> มีความสุขจริงๆเลยวะ
บ้าเหรอไอ้เปรตนี่ แต่แบบกูตุบหัวตายห้องเบลอ เจ็ดแม่ไม่มีได้รับได้นอนกู มาแต่กว้าวเรือปลาสองแจ้งกับว่าลบมานอนไอ้ใบออกมาใจ
กูเสียอารมณ์กับมึงวะ
กูและตรงที่อารมณ์กับมึงไอ้เปรต เหยียดแม่มยกขึ้นหัวหลักดีซ้ำหัวรุงนู่นเดี๋ยวมันไม่จัดเปรตปลือคน มันจัดอุบาทแล้วแล้วกูกลัวแล้วแหละยกมือไหว้สักทีพอเจ้าคุณเออ
อะไรของมึงวะ กูจะมีความสุขสุขมึงมาขัดจังหวะได้ยังไงอ่ะ
มึงเหยียดแม่มบ้าบ้าดูแลดุนดูแลไม่ต้องไปให้เทศบาลแล้ว มันบ้าได้เบียร์บ้าหน้าบ้าเหมือนกันคนเรา โอ้ยเจ้าบอกคุณเออนี่กูไม่ใจโรจักพี่น้องเออไม่มีว่าจะออกบทแต่ไอ้พี่นี่ไม่รู้มาแต่ไหนเหยียดแม่พอเป็นไก่แม่เป็นไก่ใจไก่โร มาโยบ้านกูเหยียดแม่อูบ้านไปเนี่ย เหยียดแม่มากคิดตัวคิดตัวไอ้เปรตนี่ตีตายห้องเม็ด
กูรำคาญนะมันเห่าคูทุกวันน่ะ
จำโยจำมาเอาจริงอะ เหยียดแม่วันก้อนกูลงไปในในคลองไปหาลูกเนี่ยมาได้กับไหวป้ามาได้ป้ามาไหวทำตรงเบ็ดลบไปนอนจะเบิกหลกขึ้นเดินมาดึงไอ้พี่นี่ปลดลูกเยื่อกูแกงกลัวไม่แล้ว เหยียดแม่มแรงมาได้ว่าเออตกปลามาแล้วไม่ปลดก็แกงไงแล้ว จัดอูบัด นี่เหยียดแม่มยกขึ้นด้วยตั้งแต่ว่ารุงที่จำกูไม่มีได้นอน ไปเดี๋ยวรักดีแต่พอจะคุณไปเดี๋ยวไปจะคุยโบหน้าแล้วนี่ ไปเดี๋ยวพอจะคุณไป ไม่ใช่ได้แล้วถ้ามึงออกจากบ้านกูได้แล้วคุยทำบุญตรวจบ้านตรวจป่านอยากหยิกสักดีแล้วพอจะคุณ ไปเถอะ นะไปกูจ้างสักห้าสิบบาทก็ได้แล้ว ไอ้มึงไป
วะมึงรังเกียจกูถึงขนาดนั้นเลยไว้ผู้นะ
ไม่ใช่รังเกียจที่กูโกรธรังเกียจเลย ไปเดี๋ยวพอจะคุณกูจะตุยเบย ไปนะ ตอนนี้อยู่ไหนไปอยู่นั้นนะไปนะอย่าปนบ้านกูได้สักที นะพ่อเจ้าคุณนะ
ว่านี่มึงรังเกียจกูถึงขนาดนั้นเลยวะไอ้พูนนะกูอยู่ที่นี่กูช่วยเหลือมึงทุกอย่าง
ช่วยอะไร มึงช่วยเหลือกูอะไรมึงทำได้มั่งวันวันอันวันนั้นคนตก วันนั้นคนตกกูใจว่าเออไอ้ปีดาปนแต่เดี๋ยวคนเบิดมาแล้วกูตัดยางไว้ได้แล้วจิบโจดหยัดแบมไว้มันลงไปช่วย เตยางลงไปช่วยเก็บยางหยัดแหม่มกูเก็บได้จ้ามโจดก็มันไม่ได้ตุ้งเดียวดี หยัดแหม่มมันไปแล้วในในในหกยางกว่าบ้ายางผ่านต่างโจดแล้ว
อ๋อมึงใช้กูเทยางอ่ะ
หยัดแหม่เทใส่ถุงมาไอ้เปรต
มึงไม่บอกว่าเทใส่ถังอ่ะ มึงบอกว่าเทยางเทกูก็เทเกลื่อนไปสิ
โอ้ยจัดเป็นเวรพิธีกูแล้วนะกันนั้นจังพิษแบบ โอ้ยพอเจ้าคุณเออหยัดแหม่มโบหน้าจะจักที โบหน้าได้แล้วแล้วกูไม่เอาไว้แล้วคนปันมึงก็จัดอุบาทเนี่ยเอ็ด พอจะกูออกจากบ้านกูจะจักทีนะ
วะมึงไม่จำเป็นต้องไล่กูไอ้พูนวันนี้กูจะไปจากบ้านมึงวันนี้กูจะบอกมึงตรงๆไอ้พูนเอ้ยกูมีเมียแล้ววะ
มึงมีเมียแล้ว
เออกูมีเมียแล้ว
มีบ่ได้เมีย
กูมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วไหนมึงมีเมียเพื่อนตั้งแต่เมื่อคืนไอ้พลว่ามึงนอนตั้งแต่ว่าตีสามนู่นมึงเพิ่งยกขึ้นวันนี้แกตีห้าวันเย็นแล้ว และคืนว่ามึงนอนกอดมาหนาวอยู่แต่หน้าจานนะมึงมาเมียว่างไหนไอ้พลไอ้มึงอย่าบอกนะกับอีบนควรไอ้เปรตเอาอีบนกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ลามกอนาจารถึงขนาดนั้นแล้ววะ
แล้วมึงได้เมียว่างไหน เฮ้ยไอ้พลมึงได้เมียปรือ
กูฝันนะเว้ย
โอ้มันบ้า โอ้กูกระจัดเบลอไม่ให้ ลืมไปว่าที่มันบ้า แล้วมึงควันว่าได้เมีย
เออกูขวัญว่ากูได้แต่งงานกับเพลินนภาเอราวัณยอดดาราภาพยนตร์นู่นล่ะโอ้ยกูมีความสุขที่สุดเลยพูนว่ะกูชอบเพลินนภามาตั้งนานแล้ววันแล้วเมื่อคืนเพลินนภามันตกเป็นของกูแล้วว่ะไอ้พูน
แล้วตกเป็นของมึงเปลือว่ามึงควันหน่อยบ้า
กูไม่สนใจแต่กูถือว่าเพลินนภาเป็นเมียกูแล้วอะแล้ววันนี้กูจะออกผ้าไปอยู่กับเพลินนภาแล้วว่ะ
โอ้ แล้วมึงอยู่กับกูเปลือว่ามึงควัน
กูฝันยังไม่กูไม่สนใจวันนี้กูจะไปอยู่บ้านเพลินนภาแล้วเออกูฝากบอกไอ้ศักดิ์เพื่อนกูด้วยนะว่า ลูกกำนันหมื่นน่ะถ้ามันมาหากูที่นี่บอกว่ากูไม่อยู่แล้วกูอยู่บ้านเมียนะเว้ยฝากเบอร์ศักดิ์ด้วยว่าแต่หากูไปหาที่บ้านกูที่บ้านเพลินนภานะเว้ยฝากด้วยไปก่อนเว้ย
โอ้ เหยียดแหวมกูยิกยิกไม่ไปบอกควันได้เมียไปทันทีจ้าตูจ้าตูจ้าตู ไปจะกันดีแล้วแล้วพอจะกูนะกูได้ตรวจปั่นยักลังเดินเดี๋ยวสักที จ้าไปแล้วจริง ไปแล้ว เหยียดแหวมไปแล้วจริง ว้าวว่างกูไปแล้วแม่เอ้ยจัดเราพ้นบุญคุณจันหรือกูทำบุญมาก็ใหญ่ตึงไอ้ปี้แล้วใหญ่ตึงไอ้ปี้เปรตดีแล้วแหละเออส่วนบุญทุนจานกูกรวดน้ำไปให้ก็ใหญ่ตึงแล้วก็ไอ้ปอบแต่ความวิบัติความจิบไม่ความไม่เจริญจ้าตูจ้าตูใครจบความเจริญอะไรกับความเจริญแต่ไอ้ปี้ก็ให้รับไม่ความเจริญว่าง
วีรพลคนกำกันนี้รีบอำลา แล้วต้องไปหาคู่สร้างนางในฝัน ออกจากบ้านตันผู้ใหญ่ดีใจครันไปหาฝันเพลินนภายอดดาราภาพยนตร์ แล้วไปหาฝันเพลินนภา ยอดดาราภาพยนตร์ ถึงบ้านเร็ว ป้าป้าเร็วหน้าโรง ป้าป้าอยู่ข้างหน้า เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง บันเทิงแล้วไงพี่น้อง วีรพลเอาความฝันมาเป็นความจริงยุ่งใหญ่แล้วครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไปยังบ้านเพลินนภาเอราวัณยอดดาราภาพยนตร์ เหตุการณ์จะปั่นป่วนขนาดไหนพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาเถอะครับ บุรุษหนุ่มที่นอนอยู่ท่ามกลางของนายเท่งและนายหนูนุ้ย เขามีนามว่าสมชายแสนรักเป็นลูกชายคนเล็กของกำนันหมื่นสมานบ้านไสงาม ส่วนนายเท่งและนายหนูนุ้ย ได้ขึ้นมาธุระปะปังที่ในเมืองกาฬสินธุ์และไม่ยอมกลับเพราะนายหนูนุ้ยติดผู้หญิง และวันนี้นายเท่งและนายหนูนุ้ยตลอดถึงสมชาย ได้นอนหลับไปในค่ำคืนราตรีหนึ่ง ประจวบมาที่สมชายฝันดีสำหรับเขา อากันตุกะที่มาเยือนในความฝันก็คือเพลินนภาเอราวัณ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่เขาชอบอยู่ตอนนี้ ในความฝันมีผู้หญิงมาเคาะมาเรียกประตู และในความฝันก็ลุกขึ้นไปเปิดประตู แน่นอนที่สุดย่อมเป็นเพลินนภาคนที่เขาชอบเขารัก ในเมื่อสมชายเปิดประตูให้เพลินนภาเข้ามาในห้องแล้ว และความฝันของเขาจะดำเนินไปอย่างไงพี่น้องติดตามต่อมาเถอะครับ แล้วอัศจรรย์ฝันรัก แล้วอย่าเด้อประจักษ์จริง พี่เพลินครับ สมชาย แล้วอัศจรรย์ควันรักนะประจักษ์จริงควันว่ายิ่งกอง กองใจหนุ่ม ลูกตั้งรับมาจับตองนะน้องเนื้อหนุ่มฟันว่าอุ้มขึ้นเตียงสาวเอเกียงประคอง ฟันว่ากอดรถตุ่มนะบะตุ่มตันขึ้นสวรรค์สมหวัง กันตั้งสอง สะดุ้งตื่นเลือนตานักละมานองแล้วกอดตองจูบเอาเตงจาดเองสวยพี่เพลินครับพี่เพลินพี่เพลินครับผมรักพี่ครับพี่เพลินอู้ พี่เพลินครับผมรักพี่พี่เป็นของผมนะครับพี่เพลิน
ไอ้ ไอ้ไอ้ส้มไอ้ส้มใจไอ้ส้มใจกูไอ้ส้มใจกูนี่ไอ้ส้มใจกู
อู้พี่เพลินครับผมรักไอ้ส้ม
เอ้ยอย่าแตดแม่ โอ้บ้าตาท้องไอ้เปรตนี่
อ้าวพี่เต้งเองเหรอครับ
แล้วกูแล้วมึงว่าใครอ่ะ ผมบ้าตาด่าง อย่าแบบกูปลักอกเลยอย่างจูเปอร์อย่าแบบไอ้ก้อยซะเลย จาดเปรตกลั้นอย่าแบบดูดปากกันนั่น ผมบ้าตาด่าง จับได้พวกกู ผมเบลอกลั้นคนหยัดแบม
ตายหาแล้วจูบเอาพี่เท่งใหญ่เลยผมอะบ้าฝันอะไรบ้าบอกอแตกอะไรเนี่ย ฝันบ้าไปเลย
แล้วมึงควันว่าพลือ
ผมฝันว่าพี่เพลินเข้ามาผมในห้องอะพี่เท่ง
โอ้แล้วไม่ควันพลือแล้วว่ามึงบ้าได้เพลินอาพาน นี่กี่วันกี่คืนกี่ชั่วโมงกี่ราตรีมึงว่ามึงนอนเพอได้เพลินอาภาเพอได้เพลินอาภาไม่เป็นอันกินอันนอนไม่เป็นอันกินอันเรียนแล้ว นี่ตั้งแต่ว่าคำจนมึงรับทีที่พร่องกลางคืนแล้วมึงว่าใจแรงไกลมึงแรงตีเพลินอาภาแล้ว ถึงมึงไม่เบอร์พลือ เออ นี่พ่อแม่มึงต้องให้มึงมาเรียนหนังสือมึงเรียนธรรมศาสตร์ที่จบแล้วนี่มึงอีเป็นนายรอยวันหน้าเลยอย่าแบบมึงมาโรวันบังเลยที่มึงมาเจ้าบายิ่งหนังสือก็ไม่เรียน นี่ถ้าโรตึงกำนั้นเหรอแกวิบตายแกที่เฉยล่ะนี่แม่ซี่เพลยมึงเป็นเหมือนแบบนี้
ไม่รู้หรอกพี่เท่งผมไม่ฟังพี่เท่งหรอกผมรักพี่เพลินน่ะ
ไอ้ยะไม่รู้มันเวรปันนี้อย่างไอ้เปรตนี่คนหนึ่งเลย หยัดแบจวนกูมาตุราในเมืองตำบัตรประชาชนไม่ทิ้งหยัดผมไม่ลบซะดิ นี่กูแต่ลักลักป้าป้าไม่ลบปึ๊ดหยัดแบบมาบ้าเมียเปรตอยู่นี่หยัดแม่เมียเดบ้านแดกหลกอุดุมเลยไอ้เปรต ไอ้ดุย ไอ้ดุยยกขึ้นดิ
ว่ายังไงนะน้องจุสี
อ่า
เราจะพาพี่ไปทำน้องจูสีจะพาพี่ไปเที่ยวจ้า เที่ยวเสร็จเราจัดไปนอนกอดกันที่บังกะโลได้ไหมจ๊ะเออขอพี่ชื่นใจหน่อยนะน้องจูสี
ไอ้ด้วยไอ้ด้วยกู
จูสีจ๋ามาเป็นของพี่
ไอ้ด้วยอย่าย่ำไก่
ไอ้พี่จีพี่รักจูสี
เอ้ยไอ้เปรตเอ้ยหยัดแม่เอ้ย ตีบหยัดแม่ลังอักเปล่าๆอะไรแบบนี้มันแล้ว
ไม่รวยเลยไอ้เจ๋งหยัดแม่จะกัดความจุกกู หยัดไปมีเก้าได้เก้าแก้มไปจูซี่อยู่แล้วนี่
หยัดแม่ก็ได้เก้าแก้มละกดกูมือเนี่ยมปริง ชาติอุบาทกลั่นหยัดแหมเปรตจริงๆ
ไอ้ยาเจ๋งหยัดแหมกบไม่ได้เลยมึง เรากำลังเก้าได้เก้าแก้มเจ๋งเราเรียกว่าฟีออกหยัดแหมมีความทุกข์อีไร
มีความทุกข์เตือ
กูควันว่ากูเก็บเก้าเราต้องคนนี้จูซี่ที่ในจงรังเดินเรา จึงไม่จะยังเคยจะคน <laughs> กูเก็บจากคนมันนั่นแหละ กูเก็บจากคนมันจึงกูอยากน้ำว่ากูอยากน้ำกูใจไอ้จูซี่ไปเอาน้ำที่ริมริมริมนะริมแดน เป็นเจ๋งเออจึงกูย่องตามมันไปแต่กลางลังจึงมันไปหนังอยู่ที่ริมแดนมึงแกไอ้เจ๋งจึงกูเห็นความช่วยมันอดใจไม่ได้จึงมันโกงโคงตักน้ำในจิกไอ้เจ๋งเออเดือนเลยกูได้จุง เหนื่อยมาด้วยจริงว่าเจ๋ง งบมาให้ติ๋วจาดอูบาท
จาดเปรตมึงจาดเลวกัน นู่ต่างบ้านนู่โลกเมียมึงอดอีตายแล้วอย่าแม่มาบ้าดาราอยู่ มาบ้าอยู่ซี่อยู่ บ้ากลัน อ๋ออาการมันนัก มึงอีตำปลือรับบ้านไม่รับวันนี้ไม่รับกูตุไปตาย
รอบไปกูไม่รอบแล้วเออกูกันแม่ยายไม่ตายโอ่งกูไม่รอบ
เราเป็นเรือมีปัญหากับ
ไม่ได้มีปัญหามากแต่มีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง
ไม่มีปัญหาอะไรกับแม่ยายอ่ะ
ไม่อยากอีดาว จัดเปรตแม่ยายเรา แจ้งความจะจับปูแก
ถ้าว่ากูว่ามึงก้มขึ้นแม่ยาย แล้วมึงก้มขึ้นเปลือ
ไม่แต่กูตั้งใจจริงๆเนี่ยกูก็ไม่ใจว่าเราก้องจักปลกหล่อหมกจริงเออกูไม่ใจตั้งใจเลยที่ก้มขึ้นแม่ยายอันจริง มึงก็ใจมาจริงว่าตั้งแต่วัดงานมันมีมากกันเรามันได้โยคือกวนมึงขายโรว่าโยที่บ้านที่ห้ามกูเป็นอปปร กูเป็นอปปรจริงเออกูร้อนมาจากไรโยนักกูต้องไปโยตามงานรอบตามงานวัด กูต้องไปอำนวยความสะดวกเรื่องรถเรื่องราอะไรจริง ก็บังเกิดว่าคืนนั้นคนมันตกกระโดดต้องลบบ้านเร็วที่ในวัดแต่ในวัดตกบ้านเราไม่ตกเด้ ก็กูลบมาดึงตอนตั้งก็กูเห็นควายในโจรยางอะไรจริงมันเปิ้นเปิ้นอยู่ ก็พอควายมันเปิ้นเปิ้นอยู่กูเข้าใจว่าแม่ยายลงไปตัดยางแล้ว
ผมเพิ่งเข้าใจว่าแม่ยายลงไปตัดยาง
เออ กูเข้าใจว่าแม่ยายกูวันลงไปตัดยางพอกูขึ้นบนเดินเนี่ยแต่นอนนั้นลังไห้นอนโอบโลกูอยู่นั้นพอกูอำนาจได้กินจึงเมียมึงก็เข้าใจเองหยัดแม่มก้าวไปดึงกับกูกอดแอบข้างไง พอกูกอดแอบข้างจริงเอออันมาแรงกลางหน้ากูกูนี่เด่นวะ
เคย
แม่ยาย
โอ้แล้วจะเริ่มเบี้ยมึง
จัดแม่นี่เปรตนู่นลงไปตัดยางมาบอกไหม อาเจกูกอดกอดแม่ยาย มันบัดซี่ไอ้เจ๋งโอ้ไม่มีกี่ออกเลยกูกอดแม่ยายกูไม่ว่านปลาปลืดนั่น มึงเข้าใจไหมกูบอกเจ้าวอนโอนกับหลานนี่เก่ง กูไม่ทำเลยเจ๋งก็ไม่ดีอันกูไม่มีออก อาทีนี้บอกกูกอดใจเดียวกับกูบัดซี่กับกูนอนปันลังไห้เนี่ยเจ๋ง
มึงนอนบัลลังก์ให้แม่ยาย
นอนปันลังไห้แม่ยาย ก็พอรับปริมไปสักสามสิบนาทีได้ยี่แกดันไม่ดอกก็เกินกูว่าปลิว
ใช่
ก็นอนไม่ติดขึ้นมาเด็ดที่แกจัดปรีดจ้ะ
นอนไม่ติดแล้วถึงทำแผล
ตำเรือก็ลงไปพลัดเวรกับเมียกูเนี่ยป่ายางหยัดแหม่มกูมาเห็นไหม
โอ้แม่ยายมึงลงไปวัดเวรกับเมียมึงที่ป่ายาง
นั่นแหละเออลงไปพัดเวรกับเมียกูป่ายางอีเปรตเราขึ้นมานอนหยัดแหม่มพัดปลาจุ้งปืนเดิมมันเนี่ยที่แม่ยายกูได้จุดที่ยางให้แม่ยายกูบนหยัดแหม่มมาน่ากินบอกกูไปว่ามันขึ้นแล้วมานอนแล้ว ไอ้กูว่าเออหยัดแหม่มไม่ได้กินเหมือนเดิมก็ไม่ปลื้อไปดักกินตามทาง ว่าไม่ปลื้อไม่ได้กินนี่ก็เอาแต่ในป่ายางก็เอ็มเหมือนกับกูตัดสินใจลองตังลงแมว
ไปในป่ายาง
ไปในป่ายางกูกับปะตึงไม่ต้องรองดำตำเพลงต่อเดียวจัดให้ได้จุดเติบไปเลย กลับไปแล้วว่าต่อเดียวจัดให้ได้จุดเติบให้ได้เตือนต่างป่ายางไปเลยนี่เสียงเออไม่มีออกก็กูตัดสินใจลงไปตึงกูไม่ความว่าอำนาจที่กูนิดนั่นกับเมียมึงเข้าใจมาเก่ง
เข้าใจ
อำนาจที่กูนิดกับเมียกับเราไม่ใจปักรองดำจำเพลงไม่ปักบอกแล้วว่ากูนั่นเข้าใจไหมเพราะเมียมันโตกทราบอยู่แล้วพอเห็นโกงโกงตัดตอนนั้นอยู่กูก็ไม่ได้รองดำจำเพลงหยัดแหม่มตัดสินใจหยัดแตดแผลหยัดไปแต่กลางลังนั่นเลย
โอ้
พอกูแต่งก้าวผุดดังเววกันเลยจะยันหยัดแหม่มกูกำปิดเสียงแหลนหยัดแหม่มก็เรียกไม่ใจก้อยแม่ยาย
โอ้ ว้าว เอาแสดงว่ามึงแสดงความเป็นผู้ให้กับแม่ยาย
เออกับกูนี่รับมานอนแหน่งจะเด้ กูมานอนไม่แรงได้บอกว่าเจ้ามาคุยคู่กับเมียเจ้าเม็ดเตือนประจะเม็ดเจ็ดแม่มหยอกขึ้นหยอกขึ้นวะไปโน่นนุยลูกบ้านุยป้าแม่ไปโรงปักที่วะคุยไปแจ้งความวะ
โอ้ยพอไปแจ้งความแล้วแกรู้ไหมว่ามึง
มาจะมาโรไหม ก็มาปลุกกูกูไปแล้วเด็ดแม่มกูก็จัดใจดีจูเรือไปนี่ ป้าโจดไปแจ้งความหยัดปอม พอไปถึงโรงปักกันนายตามเนี่ยนายมันหวาดกันเลยนะหลักต้านมันต่ำกันเลยต่ำแป้นกันว่านั่นปันเปลือป้าไอ้เจนเจนตัวคมขึ้นจนจำหน้าคนร้ายได้ไหมวะ
แล้วแม่ยายมึงว่าเพื่อ
ไม่ได้ว่าฉันจำไม่ได้ค่ะเออนายเออค่ะฉันไม่เห็นหน้ามันค่ะแล้วดึงดึงเดินเดินตัวคมขึ้นตาน้อยว่าตาโค้งๆวะ แล้วเดินไม่ได้อันหน้าไปเลยมันฉันไม่ช่วยเยียวตัวค่ะวะก็เลยใจฉันไม่เอาตัวแล้วแต่มันลุดใช่ละ
ฮ่า
มึงแกแกกลัวลุดนูตานมาได้นายโจร